ซีรีส์บำนาญจากประกันสังคมนะครับ ซีรีส์ที่จะพาท่านไปรู้จักนะครับว่าถ้าเราส่งประกันสังคมนะครับ เท่านี้ต่อเดือนนะครับ เงินส่งเงินสมทบเท่านี้ต่อเดือนนะครับ จะได้รับบำนาญนะครับ เท่าไหร่นะ ซึ่งมีจำนวนปีบอกนะครับ ผมบอกละเอียดอยู่ นะครับ ไป ดูวิธีการคำนวณรายละเอียดต่างๆด้วยนะ ไม่ใช่แค่บอกอย่างเดียวนะครับ ต้องคำนวณเป็นด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ เงินบำนาญจากประกันสังคมคืออะไรนะครับ เงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมนะครับ ได้จ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ และจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ โดยสูตรคำนวณเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง สูตร แต่เป็นสูตรที่ ใกล้เคียงกันนะครับ มีการแค่เพิ่ม หนึ่งจุดห้า ไปนะครับ สูตรแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบของเรานั่นเองนะครับ สูตรที่สองนะครับ ยี่สิบ บวก หนึ่งจุดห้า คูณจำนวนปีนะครับ จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์นะครับไปคูณกับเงินสมทบที่เราสมทบมาหาร หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับเงินบำนาญจากประกันสังคมที่จะให้ตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อย่างเช่นเราทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีนะครับ ด้วยเงินสมทบจำนวน สิบ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทมาจากเงิน หกสิบ เดือนเฉลี่ยสุดท้ายนะครับ นะเงินเท่านี้ ใครที่เงิน หกสิบ เดือนเฉลี่ยสุดท้ายนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ใช้วิธีคิดแบบนี้เลย นะครับ ส่วนเกินเรามาหาส่วนเกินกันก่อนนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปีนะครับ เอา สามสิบห้า ตั้งลบ สิบห้า ปีเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ สูตรคำนวณการหาเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท เท่ากับ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท จะได้รับบำนาญนะครับ จำนวนเงินเท่านี้นะครับ ตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนเกิน จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ สามสิบ ลบ สิบห้า นะครับ เท่ากับ สิบห้า หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบ บวก ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ เท่ากับ สี่สิบสองจุดห้า สี่สิบสองจุดห้า อ่า สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดห้า นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะครับ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะครับ เท่ากับ ห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สามสิบห้าลบสิบห้านะครับเท่ากับ สิบ ปี หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้า นะครับ ยี่สิบ บวก สิบห้า เท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท เท่ากับ สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ จะได้รับบำนาญตัวนี้นะครับตลอดชีวิตทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ยี่สิบ ลบ สิบห้า นะครับเท่ากับ ห้า หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้า นะครับเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับคูณ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท หาร หนึ่งร้อย นะครับเท่ากับ สามพันหกร้อยสาม บาทตลอดชีวิตนะครับ อ่า ทำงานมาตรงเป๊ะเลยนะ สิบห้า ปีนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเท่ากับ สองพันหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับได้รับเงินบำนาญตัวนี้นะครับไปเลยตลอดชีวิต อ่า อ่ะเรามาดูตารางรวมนะครับ หลายท่านเนี่ยส่ง ประกันสังคมมาแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นผมจึงต้องทำ ตาราง overall นะครับทั้งหมดเลย เพื่อให้เห็นว่านะครับถ้าส่งเงินประกันสังคมเท่านี้จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ ด้วยวิธีคิดที่ผ่านมานะ ใช้วิธีคิดเดียวกันเลยวิธีคิดด้านบนเนี่ยแหละ ทำงานประกันสังคมส่งประกันสังคมมาสามสิบห้าปีได้รับบำนาญ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคมมาสามสิบสี่ปีได้รับบำนาญ หกพันสามร้อยห้าสิบสี่ บาท ส่งประกันสังคมมาสามสิบสามปีได้รับบำนาญ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ส่งประกันสังคมมาสามสิบสองปีได้รับบำนาญ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท ส่งประกันสังคมมาสามสิบเอ็ดปีได้รับบำนาญ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทส่งประกันสังคมมาสามสิบปีได้รับบำนาญ ห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทส่งประกันสังคมมายี่สิบเก้าปีได้รับบำนาญ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทส่งประกันสังคมมายี่สิบแปดปีได้รับบำนาญ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่งประกันสังคมมายี่สิบเจ็ดปีได้รับบำนาญ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทส่งประกันสังคมมายี่สิบหกปีได้รับบำนาญ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาทส่งประกันสังคมมายี่สิบห้าปีได้รับบำนาญ สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า บาทส่งประกันสังคมมายี่สิบสี่ปี ได้รับบำนาญจากประกันสังคม สี่พันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท ส่งประกันสังคมมายี่สิบสามปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม สี่ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปี ได้รับบำนาญจากประกันสังคม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปี ได้รับบำนาญจากประกันสังคม สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี ได้รับบำนาญจากประกันสังคม สามพันหกร้อยสาม บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปี ได้รับบำนาญจากประกันสังคม สามพันสี่ร้อยหก บาท ส่งประกันสังคมมา สิบแปด ปี ได้รับบำนาญจากประกันสังคม สามพันสองร้อยสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเจ็ด ปี ได้รับบำนาญจากประกันสังคม สามพันสิบสาม บาท ส่งประกันสังคมมา สิบหก ปี ได้รับบำนาญจากประกันสังคม สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาท และสุดท้ายส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปี ได้รับบำนาญจากประกันสังคม สองพันหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับ นะนี่คือทั้งหมด ของการส่งประกันสังคมนะครับ เงินบำนาญแม้จะไม่ใช่เงินเยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นอีก หนึ่งเงิน นะครับที่จะช่วยเราหลังเกษียณอายุนะครับ ในช่วง อายุ ห้าสิบห้า เนี่ยนะบางท่าน นะครับก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะครับ หรือยุติการทำงานก่อน นะครับ ก่อนช่วงเวลานั้น แต่คนเรามันต้องมีชีวิตอยู่นะครับ มีชีวิตอยู่ ไปในระยะหนึ่งเลยแหละนะครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน ที่ เป็นสังคมสูงอายุนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่บางบางครั้ง เงินบำนาญที่เราจะได้รับจากประกันสังคมอาจจะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นการเก็บสะสมเงินนะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ผมมีอีกช่องหนึ่งที่ผมทำเอาไว้ชื่อว่าอสังหาริมทรัพย์ อสังหารีวิวนะอสังหา underscore review นะครับ หรืออสังหาวักรีวิวนะครับ เป็นช่องที่รวบรวมความรู้นะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์ ด้านการฝากเงิน ด้านการออมเงินนะครับ หรือหุ้นกู้ต่างๆ หรืออะไรก็ตามที่ได้อัตราผลดอกเบี้ยนะครับ ที่น่าสนใจก็ลองไปติดตามใครสนใจชื่นชอบ นะครับ ขอขอบคุณจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สามารถติดต่อสอบถามสำนักงานประกันสังคมได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างเดี๋ยวผมเข้ามาตอบคำถามกันครับ